กราบนมัสการท่านพระนิสิตทุกรูปนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะแนวข้อสอบของรายวิชาธัมมสังคณีและก็วิภังคปาลินะครับสำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภาคการศึกษาที่หนึ่งนี้นะครับ หลังจากที่เราได้เรียนกันมาตามลำดับนะครับ ถ้าว่าโดยจำนวนครั้งที่ผมสอนนะครับ ทั้งสอนในห้องเรียนแล้วก็ทำคลิปให้ท่านนิสิตดูด้วยนะครับ ก็จะมีจำนวน สิบเอ็ด ตอนด้วยกันนะ ท่านนิสิตก็อย่าลืมกลับไปทบทวน ดูในคลิปทั้ง สิบเอ็ด คลิปนะครับ ท่านใดที่มาเรียนตามลำดับก็เรียกว่า อันไหนที่รู้เรื่องแล้วก็ไม่ต้องดูก็ได้นะครับนะข้อสอบทั้งหมดก็จะ ออกตามที่ผมได้สอนไปแล้วนั่นเองนะครับ แต่เพื่อให้สะดวกในการที่ท่านนิสิตจะได้ไปอ่านหนังสือได้ตรงจุดเพิ่มขึ้น และจะได้รู้ว่าผมสอนเรื่องอะไรไปบ้าง เพราะบางทีตอนสอนก็จะมีพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้เพิ่มเติมเข้ามาบ้าง บางเรื่องก็จำเป็นต้องอ่าน บางเรื่องก็ไม่จำเป็นต้องอ่าน วันนี้ก็จะมาพูดแนวข้อสอบก็คือสิ่งที่ท่านนิสิตจำเป็นจะต้องอ่านต้องรู้เพื่อจะได้ทำข้อสอบได้นะส่วนความรู้เพิ่มเติมก็เรียกว่าถ้ามีไว้ก็ยิ่งดี เพราะว่าเป็นความรู้ของท่านนิสิตนั่นแหละ รวมทั้งก็สามารถเอามาขยาย ในคำตอบของท่านนิสิตได้ แต่เบื้องต้นจะต้องเข้าใจแนวก่อนว่าข้อสอบที่ผมออกนั้นมีแนวอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับแนวข้อสอบของธัมมสังคณีแล้วก็วิภังคปาลินะครับ ข้อสอบนะครับก็จะมีอยู่สองข้อ สองข้อตามตามเนื้อหาของรายวิชานี้ รายวิชานี้ก็มีสองคัมภีร์หลักๆ ก็คือคัมภีร์ธัมมสังคณีกับวิภังค์นั่นเอง ข้อที่หนึ่งก็จะเป็นให้อธิบายรายละเอียด แล้วก็ หลักธรรมต่างๆในธัมมสังคณีนะครับ ก็จะมีหลายข้อย่อยในนั้น ก็ให้ทำทุกข้อเลยนะครับ แล้วก็วิภังค์ก็ทำนองเดียวกันก็คือจะมีหลายข้อย่อยในนั้น สรุปแล้วข้อสอบก็จะมีสองข้อมีห้าสิบคะแนนสำหรับปลายภาคนะครับ นะทีนี้ก็มาดูแนวข้อสอบนะครับ แนวข้อสอบ รายวิชา ธัมมสังคณีแล้วก็วิภังค ปาลินะครับ ก็แบ่งเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็ธัมมสังคณีนะครับ ธัมมสังคณี นะครับ ธัมมสังคณีนะครับ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ท่านนิสิตก็ต้องรู้ความหมายของ ชื่อคัมภีร์นี้นะครับ ความหมาย นะ ก็เรียกว่า ต้องย้อนกลับไปดูคลิปแรกๆเลยทีเดียว เริ่มต้นตั้งแต่คำว่าธรรมะเนี่ยนะครับ ในที่นี้หมายถึงอะไร สังคณีในที่นี้หมายถึงอะไร นะโดย คำแปลแล้วก็ความหมายนะครับ นี่คือความหมายของชื่อคัมภีร์ต้องบอกได้นะครับ ต่อมาก็คือโครงสร้างนะครับต้องรู้จักโครงสร้างการแสดงธรรมใน คัมภีร์ธัมมสังคณี นะซึ่งโครงสร้างการแสดงในธัมมสังคณีนี้จะมีอยู่สองส่วนด้วยกัน ก็คือส่วนที่เป็นมาติกา คืออะไรล่ะตรงนี้ก็แม่บทที่นำไปใช้ในคัมภีร์อภิธรรมทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ ที่แยกเป็นกันสี่นะครับอันนี้ก็คือนำมาติกามาขยาย นะครับ โดยเฉพาะนำติกะที่หนึ่งมาขยายเป็นสองกันนั่นแหละนะครับ ทีนี้ในมาติกานี้ยังแบ่งออกมาเป็น ติกะมาติกา แล้วก็ทุกกะมาติกา อย่างนี้นะครับก็ต้องอธิบายได้นะครับอย่างนี้ติกะมาติกามียี่สิบสองติกะมีอะไรบ้าง แต่ว่าก็ไม่ต้องจำทั้งหมดมี กุศลติกะเป็นต้น อย่างนี้ก็ใน ติกะหนึ่งหนึ่งก็มีสามบทมีบทว่ากุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาอะไรประมาณนี้นะครับก็พูดภาษาเราก็คือเวลาให้อธิบายก็อธิบายได้บ้างแล้วก็ยกตัวอย่างตามสมควรไม่จำเป็นจะต้องจำได้หมดนะครับซึ่งอันนั้นมันเกินจำเป็นไปนะเราก็เอาพอสมควร ในทุกกามาติกาก็มีหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับก็แยกออกมาเป็นอภิธรรมนี่หนึ่งร้อย แล้วก็สุตตันติกะนี่สี่สิบสองนะครับอภิธรรมมีอะไรบ้างเป็นต้นอ่า แล้วก็สุตตันตภาชนีสุตตันติกะทุกกามาติกานี่ครับสี่สิบสองนี้มีอะไรบ้างเป็นต้นอย่างนี้นะครับ อันนี้นะนี่ก็ส่วนของมาติกาซึ่งนำไป ใช้เป็นแม่บทของอภิธรรม ทุกคัมภีร์เลยนะครับต่อมาก็กันสี่นะครับกันสี่มีอะไรบ้างล่ะกันทั้งสี่นี่ อันที่หนึ่งก็อะไรล่ะจิตตุปปาทกัน มีลักษณะยังไงจิตตุปปาทกันเนี่ยแสดงเรื่องอะไร สอง รูปกันแสดงเรื่องอะไร สามนิเขปกันแสดงเรื่องอะไร ประเด็นไหนบ้างสี่ อัตถกถากันแสดงเรื่องอะไร อย่างนี้นะครับ เนี่ยก็ต้องกลับไปอ่านไปทบทวนหรือว่าไปฟังที่ผมได้บรรยายไว้แล้วนะครับอย่างนี้ทำนองนี้นะ ก็ต้องสามารถบอกโครงสร้างได้แล้วก็บอกความต่างของ จิตตุปาทกัน คือยังไงรูปกันคือยังไงนิเขปกันคือยังไงอัตถกถากันคือยังไงเอาธรรมะชุดไหนไปแสดงในที่นี้อย่างนี้เป็นต้นอย่างจิตตุปาทกันก็เอากุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัปยากตาธรรมาไปขยายความรูปกันก็เอาอัปยากตาธรรมาไปขยายความนิเขปกันเอาส่วนไหนไปอัตถกถากันเอาส่วนไหนไปเอาไปแล้วขยายประมาณไหนอย่างไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือตัว โครงสร้างนะครับฉะนั้น ก็เรียนคัมภีร์นี้ก็ต้องเข้าใจความหมายและก็โครงสร้างอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดามากๆนะครับก็ปกติเลยนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็น ประเด็นเกี่ยวกับเรื่อง การจำแนกต่อไปนะครับซึ่ง ใน การแสดงในจิตตุปาทกันเป็นต้นก็จะมีการจำแนกธรรมเป็นหมวดหมู่ต่างๆหลากหลายนะครับอย่างเช่น กุศลธรรมา อกุศลธรรมา อัพยากตา ธรรมานะครับ ตรงนี้ก็เอาไปแสดงใน จิตตุปาทกันนะครับเนี่ยก็ต้องเข้าใจ ว่าอันไหนไปแสดงอยู่ตรงไหนนะครับจิตตุปาท กันนะครับ นะส่วนอัปยากตาธรรมาอันเดียวเนี่ยไปแสดงในรูปกัน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แสดงในรูปกัน ทีนี้ในกุศลธรรมาเนี่ยนะครับจำแนกเป็นอย่างไรบ้างอย่างกุศลธรรมาสมมุติว่า ให้อธิบายการจำแนก การแสดงกุศลธรรมาในจิตตุปาทกันเนี่ยนะครับนะ ในแสดงแยกยังไงบ้างก็ท่านนิสิตก็ต้องจำแนกให้ดูเป็นหนึ่ง สอง สามสี่ห้าอย่างนี้นะครับหนึ่งคืออะไร กามาวจระกุศลจิตตุบาทสองรูปาวจระกุศลจิตตุบาทสามอรูปาวจระกุศลจิตตุบาทสี่ เตภูมิกะ กุศลจิตตุบาทและห้าโลกุตระ นะโลกุตระ จิตตุบาทอย่างนี้เป็นต้นนะการจำแนกอันนี้เขาเรียกว่าการจำแนก แจกแจงใน การแสดง จิตตุปาทกัน ทีนี้นอกจากการจำแนกแล้วก็ต้องมีรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างเช่น กามาวจระเนี่ยกามาวจระ กุศล จิตตุบาทเนี่ย นะครับ แบ่งแยกเป็น เท่าไหร่อะไรบ้างนะครับรูปาวจระกุศลจิตตุบาทเนี่ยแบ่งแยกเป็นเท่าไหร่อะไรบ้างเนี่ยรูปาวจระ นะครับแบ่งแยก เหมือนที่สอนเลยนั่นแหละนะครับ นะก็รูปาวจระก็แบ่งแยกเป็นชุดๆเนี่ยเป็นกลุ่มๆอย่างเช่นเป็นจุ่มอะไรบ้างอะเป็น กสิณแปดแยกตามอารมณ์อย่างนี้ครับนะวิโมกข์แปดอย่างนี้เป็นต้นนะ นะพวกนี้ นะครับ ก็ ต้องกำหนดให้ดีหรือว่ากำหนดถ้าให้เขียนแยกแยะ การจำแนก จิตต่างๆใน จิตตุปาทกันเนี่ยจำแนกยังไงบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าอรูปาเนี่ยจำแนกยังไง เตภูมิกะนี่เตภูมิกะกุศลเนี่ยแบ่งแยกถ้าจิตหนึ่งๆก็แบ่งแยกไปตั้งสิบเก้าประเภทอย่างนี้เป็นต้นนะ โลกุตระก็แบ่งแยก อะไรบ้าง นะแสดงแบบไหน อย่างนี้อย่างเช่น สหัสนัยหรือ หนึ่งพัน ในเนี่ยมายังไงอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะก็การจำแนกนะครับ ก็จะไม่ยากมากก็คือให้ท่านนิสิตพออธิบายได้ว่า ใน จิตตุปาทการเวลานำจิตต่างๆมาจำแนกเนี่ยจำแนกแจกแจงยังไงบ้างมีวิธีการนับจำนวนแบบไหนบ้างอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็พูดภาษาเราก็ ท่านนิสิตจะได้ย้อนกลับไปฟังเรื่องนี้ที่ผมพูดไว้แล้วนั่นแหละนะครับอย่างนี้ทำนองนี้นะ ต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง ในจิตหนึ่งๆนั้นมีวิธีการในการแสดงอย่างไรในจิตหนึ่งๆนี่ครับก็จะมีการแสดงเป็นวาระสามใช่ไหมครับวาระสามเนี่ยก็ต้องเข้าใจทุกวาระเลย ก็มีอันที่หนึ่งก็คือธรรมวัฏฐานวาระคืออะไร นะครับ คืออะไรมีเท่าไหร่อะไรบ้างมีธรรมะหมวดไหนบ้างถ้าว่าโดยเต็มที่แล้วเนี่ยนะมีอะไรบ้างอันนี้ก็มีสิบเจ็ดหมวดบวกหนึ่งนะ สิบเจ็ดหมวดบวกกับหนึ่งก็คือเยวาปนกะนะตัวนี้ นะครับสิบเจ็ดนี่มีอะไรบ้างและมี องค์ธรรมแบบเต็มที่สมบูรณ์ยังไงบ้างอะไรประมาณนี้นะครับพอมีเต็มที่ ทั้งสิบเจ็ดหมวดแล้วเวลาให้จิตมาแบ่งแยกนี่แบ่งยังไงอะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องรู้ทั้งหมดเลยนะครับ ต้องรู้ทั้งสิบเจ็ดหมวด ว่าสิบเจ็ดหมวดมีอะไรบ้างมีตั้งแต่ผัสสะปัญจกะเนี่ยผัสสะปัญจกะมีห้า ห้าได้แก่อะไรบ้างนี่นะ องค์ฌานฌานังคะมีเจ็ดได้แก่อะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องรู้หมดเลยทำนองนี้นะครับ สองก็อะไรครับ โกฏฐาสวาระนะครับ โกฏฐาสวาระ มีอะไรบ้างเป็นต้นอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็สุญญตวาระนะครับ แสดงมี อย่างไรมีความหมายว่าอย่างไรอันนี้ ยี่สิบสามหมวดเนาะอันนี้ยี่สิบสี่ นะก็ดูมาให้ ครอบคลุมครบถ้วนนะครับอย่างนี้ก็ไปอ่านนะครับซึ่งผมก็ได้สอนไปแล้วแหละอันนี้บอกแนวท่านนิสิตจะได้ มีโฟกัสได้ถูกจุดว่างั้นเถอะนะคือถ้ารู้เรื่องพวกนี้ ทั้งหมดก็เรียกว่าทำข้อสอบหมดได้แล้วแหละทำข้อสอบธัมมสังคณีเนี่ยได้หมดแล้วข้อที่หนึ่งนะ อย่างนี้นะครับก็เรียกว่ามีหลายข้อย่อยทีเดียวแต่ก็จะวนๆอยู่ในแถวๆนี้แหละนะครับมีเรื่องอะไรบ้างลองทบทวนท่านนิสิตนะครับ มีเรื่องความหมายนะครับท่านนิสิตความหมายโครงสร้างสองส่วนมีมาติกานี่ยังไง แล้วก็กันสี่กันเนี่ยมีอะไรบ้างมีลักษณะเป็นยังไงเอาส่วนไหนมาจำแนกแจกแจงอะไรประมาณนี้ยกตัวอย่างมาซิ อย่างนี้นะครับ ต่อมาก็เรื่องของจำแนกรายละเอียดลงไปในนั้นอีกนะครับอย่างเช่น จำแนกกุศลธรรมาเนี่ยจำแนกเป็นกี่จิตอะไรบ้างนะและในจิตที่จำแนกไปเนี่ยอย่างเช่นอ่ะให้ยกตัวอย่างรูปาวจรจิตมาซิจำแนกยังไงบ้างหรือโลกุตตรจิตเนี่ยจำแนกยังไงบ้างเตภูมิกะกุศลเนี่ยจำแนกยังไงบ้างอย่างนี้นะครับจนถึงแม้รูปกันเนี่ยรูปกันก็เป็น บทที่สองเนาะท่านนิสิตคงทราบนี่อยู่บทที่สองจิตตุปาทกันนี้บทที่หนึ่ง จิตตุปาทกันนี้บทที่สองเนี่ยจำแนกยังไงบ้างเอาอะไรมาจำแนกรูปกันก็คงไม่ยากก็เอารูปมาจำแนกจำแนก ยังไงบ้างอะไรประมาณนี้ยกเป็นตัวอย่างให้พอ เข้าใจว่าได้ผ่านการศึกษาแล้วก็มีความรู้มาอย่างนี้ทำนองนี้นะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับวาระทั้งสามในการแสดง วาระทั้งสามธรรมวัฏฐานวาระ แสดงแบบไหนอย่างไรมีธรรมะกี่หมวดอะไรบ้างโกฏฐาสาวาระแสดงแบบไหนอย่างไรมีธรรมะแบบไหนบ้าง ยกตัวอย่างสุญญตาวาระนี่แสดงแบบไหนอย่างไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือ ส่วนที่เป็นธรรมสังคณีนะครับ อ้าวต่อไปก็เป็นส่วนที่เป็นคัมภีร์วิภังค์นะครับคัมภีร์วิภังค์นะ ก็สรุปแล้วก็ออกข้อสอบเหมือนที่เรียนทุกประการเลยนะครับ ในส่วนของคัมภีร์วิภังค์ก็ ต้องรู้ประเด็นอะไรบ้างก็คล้ายๆเดิมนั่นแหละนะครับส่วนที่ต้องรู้อย่างแน่นอนก็คือความหมายนะครับว่าวิภังค์มีความหมายว่าอย่างไรบ้าง มีความหมายยังไงล่ะวิภังค์เนี่ยก็ต้องไปอ่านมานะครับเวลาให้เขียนความหมายก็อย่าลืมเขียนให้ได้ นะต่อมาก็หลักธรรมนะครับหลักธรรมที่ นำมาแสดงในคัมภีร์วิภังค์หรือแสดงในแบบวิภังค์เนี่ย มีกี่อย่างอะไรบ้างอันนี้ก็คงรู้จักกันดีอยู่แล้วจำได้แน่นอนเลยสิบแปดนะครับเนี่ยสิบแปดได้แก่อะไรบ้างล่ะอย่างนี้เป็นต้น นะครับ อาจจะให้เขียนมาหรือว่าอาจจะให้ยกตัวอย่างอะไรก็ว่าไปมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ ทีนี้ในหลักธรรมทั้งสิบแปดอย่างนี้นะครับก็นำมาจัดเป็นหมวดเป็นหมู่นะการจัดหมวดหมู่ การจัดหมวดหมู่ การจัดหมวดหมู่เจ็ดหมวด นะครับจัดอย่างไรนะเจ็ดหมวดหมวดที่หนึ่งอะไรบ้างหมวดที่สองหมวดที่สามหมวดที่สี่หมวดที่ห้าหมวดที่หกหมวดที่เจ็ดอย่างนี้นะ มียังไงบ้างนะแล้วก็ในแต่ละหมวดแต่ละหมวดเนี่ยนะครับมีคำอธิบายโดยย่ออย่างไรอะไรประมาณนี้นะครับ นะนี่ก็ส่วนที่ ควรทราบในคัมภีร์เกี่ยวกับวิภังค์ต่อไปก็เป็นวิธีการของวิภังค์ วิธีการของวิภังค์ ซึ่งมีอยู่สามแบบนะ วิธีการของวิภังค์สามแบบนะครับ ในสามแบบนี่นะครับแบบที่หนึ่งนี้ก็แบ่งเป็นสามอีกนะในแบบที่หนึ่งนี้ก็แบ่งเป็นสามก็คือ สุตตันตภาชนีอภิธรรมภาชนีปัญหาปุจฉกะอะไรประมาณนี้นะครับนะอุเทศนิเทศนี่แบบที่สอง นะอุเทศนิเทศหรือว่า มาติกากับนิเทศนะแล้วก็มี แบ่งเป็นสิบหัวข้ออะไรประมาณนี้นะครับใน วิธีการของวิภังค์แต่ละแบบแต่ละแบบเนี่ยนะครับนำไป อธิบายในหลักธรรมชุดไหนชุดไหนชุดไหนใช้หลักการใดชุดไหนใช้วิธีใดชุดไหนมีครบชุดไหนมีไม่ครบอย่างไรนะวิธีการอธิบายตามแบบสุตตันตภาชนีเป็นยังไง แบบอภิธรรมภาชนีเป็นยังไง แล้วก็แบบปัญหาปุจฉกะเป็นยังไงยกตัวอย่างมาสิอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยอันนี้ก็คือแนวข้อสอบของคัมภีร์วิภังค์นะก็ว่าไปแล้วก็มีนิดเดียวนะแต่ว่า ก็ต้องอ่านเยอะพอสมควรแหละจึงจะ เรียกว่าเข้าใจครอบคลุมนะเกิดเนื้อหาก็ว่าโดยโครงสร้างโดยหลักๆแล้วก็มีนิดเดียวนะแต่ว่ารายละเอียดมันก็มีเยอะอยู่นะครับท่านนิสิตก็อย่าลืมกลับไปดูคลิปที่ผมอธิบายนะ ถ้าดูเข้าใจดีอะไรดีก็เรียกว่าทำข้อสอบได้แน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าดูแล้วบางส่วนยังไม่เข้าใจก็ต้องอ่านเพิ่มนั่นเพิ่มนี่อะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้ก็คือ ข้อสอบแนวข้อสอบไม่ใช่ข้อสอบแนวข้อสอบเพื่อให้ท่านนิสิตได้มีแนวกลับไปอ่านหนังสือได้แบบ ไม่ต้องเครียดมากนะครับเพราะว่าคงมีหลายวิชาทีเดียวฉะนั้นวิชานี้ก็เรียกว่าพอมีแนวแล้วท่านนิสิตก็จะได้อ่านหนังสือได้ไม่เสียเวลามากนะครับนะสุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านนิสิตโชคดีในการสอบนะครับสอบได้คะแนนเยอะๆกันทุกรูปจะได้ได้เกรดดีๆนะที่สำคัญคือได้ความรู้นะครับนะเอาละ วันนี้ก็สมควรแก่เวลาเท่านี้นะครับกราบนมัสการท่านพระนิสิตทุกรูปนะครับ